ก็สวัสดีเพื่อนด้วยนะครับวันนี้เราจะมารีวิวเบาะซิ่ง aerox นะ เป็น
ผ้าเคฟลาร์ดำนะ สั่งจาก Shopee นะครับ
ตัวนี้ผมได้มาในราคาประมาณ600กว่าบาทนะ ก็ตอนนี้ก็ของมาถึงนะสั่งไปประมาณ2วันนะครับได้ของ ก็ตัวนี้นะจะเป็นเบาะโครงเทียมนะไม่ได้โครงแท้นะ แล้วก็เหตุผลที่เราเปลี่ยนนะเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วว่า aerox เนี่ยรถมันจะสูงนะครับเราก็จะเปลี่ยนเบาะเพื่อให้มันดูเตี้ยลงนะเวลาเราขึ้นหรือว่าเวลานั่งเนี่ย มันจะได้ดูเตี้ยลงมาหน่อยหนึ่งนะครับขาเราจะได้ถึงพื้นแล้วเวลาคนซ้อนก็จะได้ ขึ้นง่ายขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเนื้องานนะครับด้านหน้าด้านหลังด้านหน้าจะเป็นผ้าคาร์บอนนะส่วนด้านหลังก็ดูไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่เหมือนเขาไม่ได้เก็บงานมาให้นะครับด้านหลัง อันนี้เราก็จะให้เพื่อนๆดูภาพนะเบาะแต่งครับ ด้านหน้านี่คือเบาะแต่งนะส่วนอันหลังคือเบาะเดิมนะแต่ว่าเบาะเดิมเราก็ทำการปาดไปแล้วหน่อยหนึ่งนะครับแต่ผมว่าทรงมันไม่ค่อยสวยก็เลยลองสั่งใหม่มาเดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งเลยนะง่ายมากเนาะ2ตัวเท่านั้นครับ ก็ให้เพื่อนๆเปิดใต้เบาะมานะแล้วมองอยู่ตรงข้างหน้านะมันจะมีน็อตอยู่2ตัวที่เป็นตัวยึดเบาะนะเราจะใช้ลูกบล็อกเบอร์10นะ หกเหลี่ยม พอเราไขน็อต2ตัวนี้เสร็จปุ๊บเราก็ต้องจับเบาะหน่อยนะเดี๋ยวมันหล่นนะครับ แค่นี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วก็เอาเบาะใหม่เข้ามาใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็เอาเบาะใหม่นะครับยัดน็อตให้ตรงรูนะ มันก็มีแค่2ตัวนี้แล้วก็ใช้มือหมุนไขไปก่อนนะครับ ถ้าหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆ เอาบล็อกไขนะแต่ตอนไขเพื่อนๆค่อยๆไขฝั่งซ้ายกับขวา ค่อยๆเข้าไปพร้อมกันนะไม่งั้นเดี๋ยวเบาะมันจะเอียงนะ แล้วก็ก่อนที่ผมจะเอามาใส่นะผมก็ได้ลอง ถอดยางกันน้ำเข้าใต้เบาะนะครับของเบาะเดิมมันจะมีอยู่ใต้เบาะนะ ผมถอดมาจะลองเอามาใส่เบาะฉีดเบาะนี้นะมันก็ไม่สามารถใส่ได้นะอันนี้ก็คือข้อเสียของเบาะนี้นะ แล้วเวลาปิดเบาะก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ปิดได้เหมือนเดิมนะครับแค่ว่ามันจะใส่ ยางกันน้ำเข้าใต้เบาะไม่ได้แค่นั้นเองนะ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนเบาะซิ่งของเราเดี๋ยวเราจะมาดูการเปรียบเทียบนะว่าระหว่างเปลี่ยนเบาะไปแล้วกับใช้เบาะเดิมอยู่มันสวยขึ้นหรือเปล่านะ ก็เราก็มาพูดถึง ข้อดีนะครับก็คือสวยนะ แต่ความแข็งนะผมว่า เบาะเดิมเนี่ย ถ้านั่งไปข้างหน้า จะสบายกว่าแต่ถ้าเอียงไปหลังหน่อยๆอ่ะเบาะแต่งผมว่ามันนั่งสบายกว่าอีกนะ เพราะว่าข้างหน้าเหมือนกับว่ามันจะปาดมากกว่าของเดิมเยอะนะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเราก็ฝากกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับขอบคุณมากครับ